สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจนะครับ วันนี้ เราจะไปสกลนครกันนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดสกลนครนะครับ ด้วยรถบัส2ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นนิสสันเครื่อง8สูบนะครับ420แรงม้านิสสันทั้งชุดเลยครับช่วงล่างนิสสันนะครับ ดูมุมกว้างๆนะครับ วันนี้เรามากับเจ้าคันนี้ครับ เป็นรถบัสนิสสัน ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขาจับกล้องมานี่นะครับสุขประเสริฐทัวร์เป็นเครื่อง V8 นะครับ8สูบพาคณะญาติโยมแม่ๆไปทำบุญที่วัดไตรสิกขาอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนะครับนี่โดยรถบัส2ชั้นนะครับสุขประเสริฐทัวร์ติดต่อว่าจ้างได้ที่เบอร์โทร 0857792001 ครับกุ๊กกักนะครับ หรือว่าติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจเบอร์โทรศัพท์ 0935472667 นะครับเป็นรถทัวร์2ชั้นเครื่องเสียงครบคาราโอเกะเพลงใหม่ครบนะครับมี Wi-Fi ให้เล่นขณะนี้เราจอดพักให้ผู้โดยสารลงเข้าห้องน้ำที่ปตท.ขาออกจังหวัดมุกดาหารนะครับมาดูโชเฟอร์กันครับโชเฟอร์หิวข้าวแล้วครับ <laughs> โชเฟอร์กำลังกินข้าวครับผมนี่พาคณะนี่พระอาจารย์ ฝนตกนะครับ การเดินทางก็ลำบากครับ อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลย หนทางยังอีกไกลครับ เดินดูรอบๆรถนะครับ มาฟังเสียงเครื่อง สวัสดีหนึ่งคนครับผม ฝนตกครับรถเปื้อนเครื่องก็ประมาณนี้ สุขประเสริฐทัวร์นะครับ รถเปื้อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ